กราบสบายดีพี่น้อง ให้บอกไก่แปลกห่านให้พี่น้องเอ้ย จักสิรอดหรือบ่แหละ เจ้าก็เคยตอกอยู่เฮ้ย
ตอกหลายคน
ให้เพิ่นแปลง <laughs> ให้เพิ่นแปลงห่านให้พี่น้องเอ้ยข้างทำอีทจักสิรอดจักบ่พี่น้องบ่มีบอดหอยเครื่องละ
เอาเคยตอกบ่
ตอกหยังตอกตะปู
เคยตอกแล้ว
ตอกแนวอื่นนะหลายโพดที่จ้านะ สิรอดอยู่บ่พี่น้องเอ้ยมาลุ้นนำกันเด้อ มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องจักสิรอดหรือบ่แหละ วางเด้อแค่รู้เด้อเท้า จับให้บ่ มาเบิ่งวิธีการตอกตะปูพี่น้องเอ้ย ตอกบ่ได้ซ้ำพี่น้องสรุปแล้ว <laughs> ได้แค้นแบบนี้เอาพี่น้องเอ้ย ซีมังมันจังมันเป็นอะไรพี่น้องมันคือตอกบ่เข้าเนาะ แน่นอีกติ๊กอยู่พี่น้องเอ้ย ตลาดเงียบเลยพี่น้องเอ้ย ซื้อซาลาเปาพี่น้อง ซื้อซาลาเปาให้บ่าวไก่พี่น้อง ก้อนหนึ่ง 1,000 กีบ <laughs> จากเละเลยพี่น้องเอ้ย เต็งกันหลายลูกซื้อ12ลูกพี่น้อง12ลูก30 บาท ลงมาเลยพี่น้องซื้อซาลาเปาให้เธอ แซ่บอยู่
สบายดีพี่น้อง
ก้อนใหญ่เลยตัวนี้นะ ต้องเขาซื้อนะก้อนน้อย
ครับ
มื้อนี้ปิดห้างแต่เว้นพี่น้องห้ากับ4 โมง อันสิพาเบาไก่ไปเลาะมื้อนี้นะ นะเฮ้ย
สิไปอัน นั้นพี่น้องรับ เงิน รับค่าแรงมานี่
<laughs> ได้เท่าไหร่
เจ้าใหญ่ขอยตัวไหนเลี้ยงสินดานบ่ แล้วเรื่องเรียนสินดาพี่น้อง
มื้อแลงคือไปกินซินดาด้วยพี่น้องเด้อ กับอันน้องสาว หาเบิ่งคลิปเด้อพี่น้อง
น้องสาวแล้วเรื่องหวายพี่น้องสะเบิงเด้อ จังได๋ของบ่ซ้อนดีกว่า <laughs> ซ้อนบ่เป็น
เราหายมา
ไอ้ถ้าเรื่องเงินซ้อนนะคืออยู่
อ้าว เมื่อวานนี่ขอยเที่ยงกับเพิ่น เที่ยง
เอาหยอกกันพี่น้องนะเออกับน้องบ่น่ะหยอกกัน
บ่อัน เว้าหยอกกันพี่น้องว่านี่เที่ยงกับเพิ่นเรื่องอีหยังนี่แหละแบบเมื่อกี้นี่แหละอีแม่บอกว่าอันอีเมืองน่ะชวนไปกินซินดาดเออคอสิไปแล้วเพิ่นว่าอีเมืองมาด่าอันไปฮอดหาดซินดาดนะมึงสิบ่ต่อยมันบ่ <laughs> เอาเฮาไปสิไปต่อยหยังมันเอามึงเที่ยงกับมันว่านี่โว้ยอีเมืองน่ะมันประสาทแล้วอีแม่ว่า <laughs> ข่อยอยากฮู้ว่าจะสิตายสิไปต่อยกันอยู่หาดซินดาดพุ่น
ว่าเอากันด่ากันพี่น้องเอ้ยทำคือสิผิดกันเนี่ย ไม่แล้วแบบ
บ่ได้ผิดมันผิดบ่ได้พี่น้องเอ้ยกับน้อง
ไม่แล้วพอละนะ ไปกินสินดาดเอาวะ
เอ้ยกับน้องพี่น้องผิดกันบ่ได้ดอกตัดกันบ่ขาดดอกพี่น้องเอ้ยกับน้องนะเฮ็ดแนวใดก็ยังเป็นเอ้ยกับน้องคือเก่าพี่น้องสิผิดกันร้อยเทื่อก็คือเก่าเนาะ
มากินข้าวเด้อ อยากมอง
สายเลือดอันเดียวกันพี่น้องเอ้ย
จะแม่นมึงเห็นไอ้ภาษากูขึ้นนอกว่าเอากันพี่น้องเอ้ย
ตั้งไหนไปกินดาดปะ
ไป แป๊บเดียวบ่พาขามมือพี่น้องเนาะ ไปกินสินดาดไป
เดี๋ยวนี้พี่น้องจะได้มาบางเทื่อมาบางเทื่อก็เว้านำกันเที่ยงก็มาอยู่สวรรค์พุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์เที่ยงกัน บ่ได้เมื่อใส่บาตรเด้อพี่น้องมื้ออื่นเด้อเพราะว่ายากลูกเขาโรงเรียนนำพี่น้องเอ้ยแต่ก็ยากเปิดร้านขายร้านนำบ่มีผู้เปิดให้คันลงมาช่วยผัด สิไปส่งเด็กน้อยอยู่โรงเรียนบ่ทัน
มีโอกาสเดี๋ยวนะจะไปเห็นบุญทั้ง รอบหน้าพี่น้องเฮาบ่ได้เห็นบุญทั้งนี้ก็ขอให้ ทุกท่านเนาะได้บุญกุศลกันเอาคือเก่าแหละพี่น้อง
แม่ละพี่น้องเอ้ย
แต่เฮาบ่ได้เมื่อเห็นบุญซ้ำแบบนี้เฮาสิพาไปแบบ เอาลูกไปนำนะพี่น้องว่าไงคือเสาร์อาทิตย์จังสิได้ไปพี่น้อง
เพราะว่ายากเล็กน้อย
เฮา ปาลูกบ่ได้
บ่อยากให้เพิ่นขาดโรงเรียนพี่น้องเพิ่นสิได้กลับมาก็ช่วยหั้นนะ
นะ
เพิ่นก็หาก็เริ่มเรียนอีกอย่างกับผู้ไข้ห้านก็บ่มีพี่น้องแล้วมันก็ต้องมันยากหั้นนะ เพื่อนก็อยากไปอยู่หั่นแหละเนาะอยากไปทำบุญอยู่นำ อยากไปทำบุญหมดอยู่ไสกับพี่น้องเอ้ยแค่นั้นได้เฮ็ดบุญก็เฮ็ดได้หมด
ว่างเขาจะไปวันโพนนะ เนาะแล้วว่างไปวันโพนเกิด
เออบ่เพิ่งเว้าเขาบ่ไปแล้วบ่เพิ่งเว้าเพิ่นว่า
เกาะ
มันคลำบ่ต้องเว้า
ไปแล้ว
มีแต่ว่าบัดเฮาไปอีหลีแล้วเฮาจังเว้าหั่นเด้ กำลังเก็บเครื่องแต่เว้นพี่น้องสิพาเบาไก่ไปกินสินดาดแล้วก็สิพาเบาไก่ ไปนั่งรถชมวิวพี่น้องเอ้ย กำลังเก็บพี่น้องเอ้ย ร้านอื่นก็เก็บแล้วคือกันพี่น้องมันบ่มีคนพี่น้องเอ้ยเงียบละ ขายแต่
เจ็บนี้อีกนานเท่าไหร่
ไม่ว่าเจ็บนี้จำไปจนตายซะดอก เมียเว้าหยังน้อยหนึ่งก็เครียดพี่น้องเอ้ยจะเครียดหยังกระดับกระดอเว้ย
เครียดก็เครียดแป๊บเดียวนะ
ใครที่แป๊บเดียวมันเมืองมันเว้น
จังแล้วอันยังไงมันจะเครียดแห้งก็เครียดแห้งแล้ว
เว้าหยอกเด้อพี่น้องเพิ่นบ่เคยเครียดดอกพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ คบกันมาเนาะเว้าหยังเพิ่นก็บ่เคยเครียดบ่เคยเว้าดังบ่เคยแบบฮ้ายเมียบ่เคย <laughs> โอ้ยว่าแขวเอ้ย หาเก็บเครื่องบ่เคยปะ เครื่องเนาะเราสิเก็บเครื่องเลยพี่น้องเอ้ยค่ำมืดจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็4 โมงปลายเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ซื้อกินแลงซ้ำว่าสิพากันไปซื้อกินซินดาก็เลยใส่มีหยังกินอยู่เฮือนน่ะอีพ่อนะ
อีพ่อบนอยู่ทั้ง
อีพ่อไปใส่
จะทรมา
เพิ่นมาแล้วก็มา ซื้อหยังให้พ่อเฒ่ากินพี่น้องเอ้ยเมื่อยน้ำแนวกินกับพ่อแห้งพี่น้อง ว่าสิพาพี่น้องไปเลาะซื้อแนวกินอยู่มื้อนี้ เรื่องก็ สิขอมาเว้าน้อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะเกี่ยวกับเรื่อง เอื้อยน้องนี่เนาะ เพราะว่ามาเว้าในนั้นเพราะว่าเฮืองกับน้องสาวนะเป็นคนมักเว้าแห้งแล้วก็เว้าดังพี่น้องเอ้ยคือเฮืองไปเฮือนน้องสาวเนาะก็สิเว้าดังเว้าแห้งแน่ก็เป็นเรื่องปกติเด้อพี่น้องเด้ออันอย่าถือสาเฮืองเนาะแล้วก็อย่าถือสาน้องสาวเนาะ ซุมเฮืองน่ะเป็นคนเว้าในนี้แต่ว่า เฮืองกับเพิ่นเนี่ยก็ ลมกันได้คือเก่าพี่น้องถึงสิฮ้ายสิหยังกันปานใดก็อย่าเนาะ แต่ก็ ใช้ชีวิตคือเก่าฮักแพงกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยคำว่าเอื้อยน้องนะเฮาบ่สามารถตัดกันขาดได้ดอกพี่น้องมื้อใดมื้อหนึ่งเฮาก็ต้องได้อาศัยกันเนาะฉะนั้นเฮาก็ควร ฮักษากันไว้หั้นแหละเนาะ บ่ว่าสิเป็นเอื้อยน้องหรือว่าญาติพี่น้องเนาะถ้าปรับความเข้าใจกันได้หรือว่า ยังแบบ อยู่กันได้หั้นนะพี่น้องยังคบกันได้เนาะเฮาก็ควรรักษาไว้ดีกว่าเนาะใครกว่าเฮาสิผิดแล้วก็สิโต้สิเถียงกันเนาะอันนี้เรื่องกะ บ่แม่นเว้าดอกเนาะกะ ไผก็น่าจะเคยพ้อแหละ ฮักกันไว้แพงกันไว้ดีกว่าเอื้อยน้องน่ะมันตัดกันบ่ขาดเด้อพี่น้องเด้อสายเลือดเดียวกันน่ะมันตัดกันบ่ขาด ฉะนั้นเฮาก็ควรฮักแค่แพงกันไว้เนาะมีหยังก็ลมกันเว้ากันนั่นแหละ เครื่องกะอยู่ห้านขายเครื่องคือเก่าเพิ่มเติมก็คือเอาเครื่องเข้าใหม่แล้วก็จัดห้านใหม่น้อยนึงพี่น้องเอ้ย ก็มาซื้อแล้วก็มาอุดหนุนได้เนาะหากส่วนหลายเครื่องจะขายแต่พวกเครื่องผู้ชายเครื่องผู้หญิงก็จะมีแต่พวก เสื้อแขนยาวเนาะแล้วก็ พวกเครื่องนักเรียนนี่แหละ ส่วนหลายกับพี่น้องเอ้ย สิพาพี่น้องไปเบิ่ง จัดหานใหม่ค่ะนี่พี่น้อง พวกนี้จะเป็นส่งวอร์มเลยพี่น้องส่งวอร์มกีฬาเนาะวัยรุ่นผู้เฒ่ากันนุ่งได้ ตัวนี้เอามาใหม่มีครบสีครบเบอร์แล้วก็มีลายโตเนาะเพราะว่าเราบ่ได้ย้ายขึ้นครบเลยเราย้ายเฉพาะ อันลวดลายมันเนาะมันลายต่างกันให้เด้พี่น้องเราก็ย้ายขึ้น พวกเสือกันหนาวกะ มาอุดหนุนได้เด้อพี่น้องเด้อ เก็บเครื่องเลยพี่น้อง อิ่มแล้วซาลาเปานะ
ฮะ
อิ่มแล้วซาลาเปาคือบ่กินอีกค่ะ บ่
บ่
อิ่มแล้ว
บ่อิ่มเลยท้องไปกินนั่นชิ้นด่านหมูกระทะมาแรง
มันสิเน่าหะติแหละ
เดี๋ยวมันสิบ่คุ้มกับขา
พุ่นนะ บ่คุ้มกับค่าแห้งบ่
อืม
โทรบอกย่าแล้วบ่ได้เมื่อมื้ออื่นนะ
บ่บอกเราเขาบ่ได้บอกเราว่าสิมื้อเนาะเราบ่ฟ้องหรอก
เอาย่านว่า ย่านว่าเนาะ เฮ้ยส่งวอร์มเขาโป้งไว้นี่เด้อเบอร์มันน่ะ บ่ได้ย้ายเด้อ อยู่นี่ยังเธอขอไปอยู่กับอยู่หัน ได้ยังเนาะเอ้ย ซื้อได้เด้อพี่น้องมือนู้นได้เด้อใครอยากได้ตัวใดมักตัวใดกะ
ยัง
จื้อบ่มื้ออื่นนี่
เชื่อแท้นี่
ฮะ
คือว่าพี่แท้นี่
เออเอาไว้หันแล้วแล้วก็หอยอันสองตัวอยู่หนาคือคอยหอยนะเห็นแล้วนะโลด เธอจื้ออยู่บ่มื้ออื่นนี่
จีจักยังละยายชื่อ
สิได้จิกอีกแล้วมื้ออื่นนี่ ก็สิได้เป็นหย่อก็สิได้เป็นนกจิกคือเก่าหั่นแหละ เฮ็ดแบบนี้หาง่าย เห็นบ่ค่อยหาเสือมื้อเช้านี่หาง่ายๆไอ้มันเราปิ้นหน้าปิ้นหลังมันเราได้ซอกนะล่ะผู้ อันนี้ยังว่าหัดย่างเข้าไปนี่ก็หาได้หมดโลดยังไค พระเอกเขาสิจื้อบ่มื้ออื่นนี่
เออ
คือว่าย้ายยากกว่าเก่าแม่นบ่
อืม
เพราะว่ามันหนาเนาะมันหนากว่าเก่า
อ้าว
เดี๋ยวสิลงที่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ มื้ออื่นนี่ย้ายบ่ถึกเลยจิกอย่างเดียวเลยแหละมื้ออื่น เตรียมโตไว้โลดจิกลายจนจ่อยเลยพี่น้อง จิกลายจ่อยไปได้จ่อยตืบอีก
จะกินข้าวบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย
แต่อีต้นปัวข่อยจิกลายโอ้ยแบบเมียกับปานนั่นบ่ รอหยอกซื่อๆเด้อพี่น้อง
ก็หยอกนางพี่น้องเอ้ย ที่จริงน่ะนางแพงผัวคือหยัง
เอ้ย
หอมสาวหอมแรง
เจ้าที่ ประสดได้เนาะ เห็นเมียบ่หอมแล้วประสด เอ้ย เดี๋ยวขายเสื้อนี้ตัวหนึ่งมานี่
ตัวมาใหม่นะ
อ่ะ ขายให้คนมาแต่กรุงเทพ
ผู้บ่าวเหรอ
บ่ ละมากับเมียแล้ว <laughs> ละมากับภรรยาแล้ว ว้าว ผู้บ่าวอะไร ว่าสิเมียนทางในอยู่ อันสิห้อยเสื้อเข้าในแล้วก็สิบาไว้มึง เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนเด้อ ก่อนอื่นก็ขอบคุณท่านผู้ชมเนาะ ที่เขามาเบิ่งช่องดาวเรืองเนาะ คือก็ขอบคุณท่านผู้ชมเด้อ ที่เขามาเบิ่งช่องดาวเรืองสาวลาว ลืมช่องตัวเองแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงคลิปมื้อหนึ่งสองมื้อแหละ ลืมฮอดช่องตัวเองพี่น้อง <laughs> ข่อยลืมฮอดช่องตัวเองเลยบัดนี้ ฮะ
บางคนบอกว่าเราเรื่องเงินคือสิเอาเงินหลายทางแท้ ยูทูบก็สิเอา
ไผ
ขายของก็สิเอา
ไผ เจ้า เจ้าน่ะตี้เว้านะ เอาเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ขอจบเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง กราบสบายดี